สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟุตบอล UCL รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายผลประกบคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยถูกใจแอดมินเท่าไหร่เลยครับลิเวอร์พูลจะไปพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับสายนี้แข่งโป๊กเลยครับ <laughs> ใครชนะจะไปเจอก็คือเอาพูดง่ายๆเส้นทางนะไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบเลยนะครับมีทั้งเรอัลมาดริดแอสตันวิลล่า ขวางไว้หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นเดี๋ยวเราว่ากันเป็นเป็ดแมตต์ต่อแมตต์เลยครับแมตต์ต่อแมตต์ไปเลยครับ แมตต์แรกเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเป็นเจ้าบ้านก่อนแข่งกันสองนัดนะครับนัดแรกเนี่ยลิเวอร์พูลจะไปเยือนก่อน ในวันที่ห้า มีนาคมนะครับเวลาเดี๋ยวว่ากันอีกที น่าจะประมาณตีสองตีสามอะไรก็ว่ากันไปนะตาม สถานการณ์ ที่ธรรมดามากเลยกับฟุตบอลที่ยุโรป ส่งถ่ายทอดมาที่ประเทศไทยอ่าประมาณตีสองตีสามก็อะไรก็ว่ากันไปนะครับ มาดูสถิติทั้งหมดเลยครับที่เคยเจอกันมาในเส้นทางนี้ครับ UCL เฉพาะ UCL นะครับเจอกันแค่สองครั้งเองครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ จริงๆนะมาเจอกันมากกว่านั้นเลยฮะแต่ว่าก็จับมาในปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมานะครับแล้วก็ มาเจอกันที่ สองพันสิบแปด ก็ ปารีสชนะ สองหนึ่ง ที่บ้านของปารีสแล้วก็ไปแพ้ที่แอนฟิลด์สามประตูต่อสองผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับในปีเดียวกันนะครับ ก็น่าจะเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับตอนนั้นอืมนั่นแหละฮะที่เคยเจอกันมาดังนั้นคอมพิวเตอร์จึงให้โอกาสที่ว่า ระหว่างทั้งสองทีมจะชนะนี่เท่ากันเป๊ะเลยครับห้าสิบ ห้าสิบนะครับอืม ปารีสก็ห้าสิบลิเวอร์พูลก็ห้าสิบนะครับโอกาสโอกาสเจ้าบ้านห้าสิบถึงแม้ว่าจะไปเตะที่แอนฟิลด์ก็ห้าสิบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอ่ะเรามาดูสถิตินัดเยือน นัดเหย้าก่อนนะครับนัดเหย้าของปารีสนะครับ แข่งสี่สี่นัดนะครับที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ครับของของ UCL นะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งอ่ายิงได้เจ็ดเสียห้านะครับ อ่าผลต่างนี่ยังถือว่าทรงๆนะครับทรงๆนะครับแต่ว่า อ่าชนะนี่มากกว่าแพ้ดังนั้นโอกาสเนี่ย โอกาสนี้เป็นไปได้เลยครับเป็นไปได้เลยที่จะยิงลิเวอร์พูลที่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเก็บแต้มได้ทั้งหมดในในรอบแบ่งกลุ่มเฟสเฟสแบ่งกลุ่มเนี่ย สิบสามแต้มนะครับต้องต้องไปเพย์ออฟนะครับต้องไปเพย์ออฟนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ไป เจอกับ แบรดนะครับแบรด สโมสรแบรดก็จาก จากลีกเอิงด้วยกันนั่นแหละครับก็ถล่มไปเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์อะไรประมาณนี้แหละฮะก็นั้นนั่นคือในรอบเพย์ออฟก็ผ่านเข้ามาในรอบนี้ ระหว่างในรอบนี้แหละ ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นตัวยืนนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงและสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย จับติ้วมาเนี่ยจะเจอใครแค่นั้นแหละครับ ผลปรากฏว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยมาเจอลิเวอร์พูลนะฮะเออ ส่วนลิเวอร์พูลนะนัดเยือนไปดูนัดเยือนนะโหก็ แข่งสี่ชนะสาม แพ้หนึ่งนะครับไอ้ที่แพ้หนึ่งนี่พอเข้าใจได้เพราะว่าเอา เอาตัวสำรองลงไปนะครับไม่ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าเป็นนัดสุดท้ายแล้วฮะ จะเข้าที่หนึ่งหรือที่สองก็ได้อะไรประมาณนี้ ดังนั้นสถิติลิเวอร์พูลจะดีดีกว่านะครับยิงนอกบ้านเนี่ย ยิงได้เจ็ด เจ็ดลูกเสียสี่ลูกก็เอาการเหมือนกันนะครับเสียเสียสี่ลูกเนี่ยก็ถือว่าทรงๆเหมือนกันมีเก็บได้ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับจากทั้งหมด อ่าแปดนัดเนี่ย ก็มียี่สิบเอ็ดแต้มยี่สิบเอ็ดแต้มนี่นำเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มเลยครับเป็นแชมป์กลุ่มในรอบอัตโนมัติ หนึ่งถึงแปด นะครับเข้ามาเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ย โอกาสเท่ากันนะครับดังนั้นลิเวอร์พูลนี่มีโอกาสที่จะไปยิงปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ ได้เลยครับเพราะว่าสถิติยิงนอกบ้านเนี่ย เจ็ดนัดเนี่ยยิงเป็นหนึ่งจุดกว่าลูกนะครับเมื่อเมื่อออกไปเยือนนะครับอืมเมื่อออกไปเยือนนะครับยิงยิงได้เยอะเลยครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามารอดูนัดเหย้าดีกว่าประมาณนี้นี่คือสถิติในนัดแรกนะครับนัดแรกนะย้ำว่านัดแรกเพราะว่าพอนัดสองไปปั๊บเนี่ย สถิติเปลี่ยนเลยนะครับทีนี้สถิติเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากนัดแรกไปอ่ะโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย แอดมินเดาว่าอ่าหลายๆท่านเดาว่า อ่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ครับอ่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ เสมอออกมา อ่าคิดว่าเสมอออกมานะครับ อ่าเดี๋ยวเก็บคลิปนี้ไว้เสมอออกมาไม่แพ้นะครับ ดังนั้น มารอลุ้นนัดเหย้าดีกว่านัดเหย้าลิเวอร์พูลนะครับอ่าโอเคครับผมเป็นไปตามนี้อ่ะพอหอมปากหอมคอนะครับ ก็อีกประมาณสอง สองอาทิตย์กว่านะครับมาลุ้นกันในนัดแรกนะครับตามตามเวลาก็ยังยังไม่ระบุเวลาแล้วแต่ว่าวันที่เนี่ย วันที่ห้านะครับตรงกับวันพุธนะครับวันพุธข้ามไปวันพฤหัสนะฮะเขาใช้คำว่าห้าทับสี่อะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือห้าทับสามหมายถึงว่าวันที่ห้ามีนาคมนะครับ ห้าทับสี่ก็คือวันที่ห้าข้ามไปวันที่สี่เดือนมีนาคมเนี่ยประมาณนี้แหละฮะอืม อ่ะเดี๋ยวได้เวลาเดี๋ยวมาอัปเดตคลิปนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ